สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเพชรเจริญอีก คลิปครับผม เกี่ยวข้าวโพด นู่นครับไทยเสียงเกี่ยวอยู่ตรงนู้นนู่น นี่ตรงเทรลเลอร์ตรงหกล้อจอดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาครับ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า เริ่มจะมืดแล้ว เกี่ยวข้าวโพดดินแห้งๆยังเลี้ยวคล่องขนาดนี้เนาะถ้าเกี่ยวข้าว น่าจะ โอเคเลยนะเนี่ย สำหรับเจ้าเพชรเจริญเนี่ย ดูเดินดินแข็งๆข้างบนไม่มีสั่นเลยนะครับ นี่สังเกตดู ถังวงถังอุ้ม พวก โครงฐาน นิ่งกิ๊บครับ ดูรถก็จากเท่าที่ประสบการณ์ที่ผมเจอมานะ ดูรถผมจะดูดูโครงสร้างไว้ด้วยนะครับไม่ได้ดูระบบเครื่องระบบปั๊มอย่างเดียวนะ โครงสร้างนี่รถบางค่ายนี่เดินไปนี่มันจะสั่นนะครับ มันจะไม่นิ่งนะครับ ถังอุ้มมันก็จะสั่นนะครับ ยิ่งเป็นดินแข็งๆนี่ยิ่งไม่ต้องพูดเลย นี่ครับ เขาไปกลับไปกลับได้ สี่ห้ารอบ เขาก็จะไปกลับฝั่งนู้นครับฝั่งหัวครับทีนี้เขาก็จะตัดหัว ตัดหัวกลับไปกลับมาของเขา จนรถเลี้ยวได้เขาก็จะ ฝั่งนี้เขาก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเขาก็จะกลับไปกลับมาทีนี้ก็ง่ายเลยทีนี้ ไหวพริบดีครับคนขับ นาเล็กๆอย่างนี้เลี้ยวบ่อยไม่ดีนะถอยเอาแบบนี้นี่ โอเคเลย ถนอมรถไปในตัวครับ การเล่นรถหนีเราจะไปตีกันไม่ได้นะครับ ทุกคนมีข้อดีข้อเสีย เอามาแชร์กันดีที่สุดครับ จะได้มีความรู้ไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าคนนู้นขับอย่างนี้ทำไมมึงไม่ขับอย่างนี้ เขาบางทีเขามีเหตุผลของเขานะครับ คนที่เขารู้จริงๆหนูอยู่บนรถเนี่ยเขารู้เขาอ่านเกม ออกหมดครับ อืมข้าวโพดเต็มอุ้มแล้วเริ่มเลี้ยวเลี้ยวหนักแล้วครับ แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของคนขับอีกเหมือนเดิม ว่าจะมีวิธีเอารถไปแบบไหนมายังไง รถ คนขับนี่กับรถนี่มันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยนะครับ นั่งเกี่ยวไม่ใช่มองแต่ฝักข้าวโพดอย่างเดียวนั่น ในสมองเขานี่คิดไปถึง หูนี่หูนี่คือประสาทประสาทหูนี่มันอยู่กับเสียงเครื่องแล้วครับกับเสียงพัดลมตู้ แล้วก็จมูกนี่ประสาท สัมผัสทางจมูกนี่จะอยู่กับ กลิ่นสายพานครับ แล้วก็ในใจนี่จะอยู่ในห้องเครื่องห้องเกียร์ตัวเดินแล้วครับ อืม ดูเวลาเลี้ยวทั้งฟังเสียงทั้ง จินตนาการไปด้วยนะ คนไม่รู้ก็ทำไมขับเหมือนคนขับไม่เป็นนะมาโยกเงื้อๆงักๆทำไมไม่เลี้ยวพืชไปเลย เลี้ยวได้ครับ แต่ ต่อให้ช่วงล่างสามร้อยสี่ร้อยก็อยู่ไม่อยู่กับท่านหรอก ดินแห้งๆแบบนี้นะครับ ต่อให้เผาใหญ่ซัมบี้แข้งก็บ่อยู่ครับขาด ท่านขับรถบ่ถนอม นี่ตัวเดินสองร้อยครับ ยอมรับเลยคนขับถนอมรถได้ดีมากครับ ขอชมเลย จากใจจริงเลยครับ <coughs> ดูว่าเขาจะ เทไหมหรือว่าเขาจะเกี่ยวให้เสร็จเลย แต่ไม่ได้จ้องดูรถนะครับนะนั่งอยู่นะจ้องดูผมถ่ายคลิปนั่นนี่ ภาพสวยครับภาพสวย ท่าได้ จังหวะได้ สวยครับ สุดที่บ้านนอก ยังกระจอกเฮ้ยอะไร <laughs> จะพูดก็พูดไม่เป็น สุดที่ สุดที่บ้านนอก ไม่เท่ากระจอกในเมืองกรุงจริงๆนะครับไอ้พวกแถวๆนี้ว่าเก่งๆนี่ สู้คนไม่เก่งมาจาก ภาคกลางไม่ได้ ผมก็คนที่นี่แหละแต่ผม นับถือเลยว่า แถบโน้นโนเขาเก่งจริงครับเขาเขาเขาเกิดกับรถเลยเขาเกิดมาพร้อมกับ เกิดมาเขาก็ลืมตาดูโลกก็เจอแล้วรถเนี่ย รถเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวรถตีนะครับ เอาง่ายๆนี่พี่เขาไปอยู่ที่ภาคกลางนี่ พี่เขาเป็นคนอีสานไม่ได้เกิดมาพร้อมรถ ไม่ได้เกิดมาเห็นรถอยู่ก็จริง แต่อย่างน้อยๆพี่เขาก็มีอาจารย์ดีแหละอ่ะ เอาแค่นี้แหละครับ เขาได้เปรียบตรงนี้แหละ อ่ะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ